สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาสิมาพา ต่อสายไฟนะครับ เข้าพัดลมแอร์ครับพี่น้อง หลังจากที่ได้มา ผู้ใดได้มาที่ เขาบ่ทันได้ต่อหยังให้นะครับ นี่ เฮาสามารถต่อเองได้ครับพี่น้อง ตัวนี้กับบ่ทันได้ทำความสะอาดครับผม ได้มาสดๆนะครับ ฮ้อนๆครับ ราคาก็ ถือว่าใช้ได้ครับผม ที่เขาเฮ็ดแล้วขายนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง พัดลมตัวนี้ นี่ ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ดีหมดเลยนะครับ มอเตอร์สวยงาม เอาละ เฮามาเบิ่งก่อนเฮาสิ ต่อหยังกะซ่างนี่ เฮามาเบิ่งมอเตอร์ก่อนนะครับ ฉลากข้างมอเตอร์ครับพี่น้อง เขาก็สิแนะนำนะครับว่า ให้ต่อแบบใดแน่นะครับ มันสิมีสายขาว สีน้ำตาล สายดำ น้ำเงิน แดงนะครับ ระบุไว้นะครับ นี่ ดำนี่คือสูงครับ ไฮ บลู น้ำเงินก็คือ ระดับกลางนะครับ เรด เบาครับ โล นะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะครับ บอกง่ายๆ นี่ สายไฟของเฮา มันมาแบบนี้ครับ เป็นของแอร์นะครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉลากอีกอันหนึ่ง นี่เขาก็สิเขียนวงจรไว้ให้นะครับ เอา วงจรเนาะ มาเบิ่งวงจรตัวนี้ครับ นี่ เขาสิเขียนวงจรไว้ให้เลยครับ ไดอะแกรมของมอเตอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้มอเตอร์นะครับ สายสีแดงนี่ครับ สีแดง มานี่นะครับ เข้าโล สายสีบลูมานี่ครับ เป็นมิด นี่มิด ประมาณนี้ครับ แบล็ค เส้นแรกคือไฮนะครับ ถ้าเฮามีสวิตช์พัดลมนะครับ เฮาก็สามารถนำมาต่อตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ L1 L2 L3 ใช่ละ T1 นะครับ ตามนี้ครับ นี่ มันสิบอกรายละเอียดอยู่นะครับ C capacitor นะครับ นี่เขาบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งสายไฟจริงนะครับ เอาละครับ มาเบิ่งสายไฟครับ สายทั้งเบิดนี่สิมีอยู่ห้าเส้นครับ สายนี่คือสายกาวเด้อพี่น้อง เขียวคาดเหลืองครับ นี่สายกาว เฮาบ่ใส่ก็ได้ นี่เฮาสิมาใส่ในนี่ สี่สายนี่ครับ ต่อเข้าสวิตช์พัดลมนะครับ ที่มีสาม สวิตช์นั่นแหละ แต่คันเฮาสิต่อตรงได้บ่ คันเฮาอยากคอยนะครับเฮากะ สีแดงครับนี่คู่กับสีขาวครับพี่น้อง แดงคู่กับขาวนี่สิเกียร์เบาเกียร์เดียวตลอดครับ ถ้าเฮาบ่มัก เบา เฮาอยากเปิดแห้งๆเฮาก็ใส่ ระดับกลางก่อนสีน้ำเงินครับพี่น้องนี่ต่อสองสายนี่เข้าปลั๊กเลยครับพี่น้องบวกลบเลยนี่บวกลบ นะครับ ถ้าเฮาอยากแห้งก็นี่นะครับแห้งตลอดเลย แห้งตลอดเลยคือ ขาวดำครับพี่น้องขาวดำ นี่ต่อใส่สวิตช์ได้เลยนี่ขาวกับดำนี่ต่อเลยนะครับ พามาเบิ่งตัวเก่าครับที่เฮ็ดไว้ครับพี่น้องคันเฮาอยากได้ใส่สวิตช์ครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3นี่ครับ แบบนี้ครับเห็นบ่ ตัวนี้คือต่อไฟไปแล้วนะครับ ต่อไฟไปแล้ว เบิ่งตัวอย่างครับแบบเดียวกันนะครับ นี่เบอร์1ครับ โอ้ฝุ่น <laughs> เบอร์1เบอร์2ครับพี่น้อง นี่เบอร์2เด้อ ต่อไปเบอร์3ครับ เบอร์3สีแห้งครับพี่น้อง เย็น เย็นเป็นเย็นพี่น้องนี่ ปิดครับ นี่ วิธีการต่อ หลักการเดียวกันครับผมนี่ เอา มื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้องครับในการต่อเฮามีสายไฟอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาบ่ทันมีสวิตช์ครับพี่น้อง นี่ครับสายไฟตัวนี้ซอกมาบ่หันครับ <laughs> ตัวนี้ เฮาสิเอาตัวนี้ครับ มาต่อครับ สายนี่ก็สิมี2เส้นครับผม นี่เฮาสิเอาต่อนี่ เข้าสีดำกับสีขาวนี่ครับ เดี๋ยวให้ต่อใส่พัดลมตัวนี้ก่อนครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับเขาปอกสายแล้วนะครับ คำแนะนำนะครับในการต่อสายนะครับเราจะไม่ตัดเท่ากันนะครับ เราจะตัดให้มันเหลื่อมกันแบบนี้นะครับ มาในส่วน ของสายนี่ครับ สีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนี่ครับผมบ่ใส่ ผมก็สิพันเทปไว้นะครับนี่ครับใหญ่มันจุ่มกันนะครับ บ่ได้แม่นพันจุ่มกันเด้ คือเพี้ยนไว้ซื่อครับ บ่ได้ปอกสายทองแดงเด้ออย่าไปปอกเด้อเด้บ่มัดใส่กันบ่ได้เด้ครับ ตัวนี้เฮาสิบ่ใส่ครับเฮาสิเก็บเสียดายสายครับ นี่ผมก็สิเก็บไว้ในอันฉนวนตัวนี้ครับยางดำตัวนี้ครับเก็บไว้ครับบ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ผมสิใส่แค่2สายนี่ครับ สายขาวกับสายดำครับพี่น้อง เด้อ เอาละครับการต่อผมกับพันเข้ากันแบบนี้ครับ ต่อแบบนี้เลย ผู้ใดมีหัวแรงกับบัตรกีให้เรียบร้อย บัตรกีให้เรียบร้อยผู้ใดมีจุกมี สายหดทอหดกะ เสียบเขานี่ก่อนค่อยล่นไฟนะครับ นี่ก็ง่าย แต่ผมสิใส่ เทปดำนะครับ ในการพันสายครับผม เอาละครับ ขอแนะนำอันนึงครับ ในการพันเทปครับ ให้พันตรงสายนี่ซะก่อนนะครับ พัน จักรอบนึงแล้วก็ค่อยมา พันทับตัวนี้ครับ นะ ถ้าพันไปเลยนี่มันสิบ่อยู่ครับ นี่คือการให้มันอยู่ครับอ้าวผมสิพันไปเลยครับ นี่นะครับ ในการพันสายของผมสิพันแบบนี้ครับ แล้วก็เลยขอต่อมาประมาณ ช่วงหนึ่งครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมตัดนะครับ ในการต่อสายครับ นี่ มันสีเลื่อมกันแบบนี้ครับพี่น้องเลื่อมกันแบบนี้เลย เอาแบบนี้เลยครับพี่น้องเด้อให้พันทางนี้ก้อนก็ได้หรือทางนี้ก้อนก็ได้ นะครับ เทปนะ แล้วค่อยเก็บสายอีกทีหนึ่งครับเอาเดี๋ยวสิ พันเทปก่อนนะครับ นี่ลักษณะการพันสายครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับกสิพันทั้งสองสายเลยนะครับ ร่วมกันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ผมกสิพัน มาเลยครับนี่พันมาเลยนี่เดี๋ยวมา ปิดตัวนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เอาละครับนี่ครับผมกับพันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสิทดลองเปิดเบิงนะครับ นี่ครับ ในการเสียบสายนะครับมันก็สิติดเลยครับ อยากให้ดีก็ต้องเฮ็ดสวิตช์ใส่นะครับ นี่เบอร์3เบอร์3เบอร์เดียวครับ นี่เย็นเลย เย็น เย็นครับเย็น เอาใส่ยังให้เบิ้งเลยเอาใส่ผ่าเนาะ ผ่าเบิ้ง นี่ครับ เบิ้งมันแห้งขนาดใดครับนี่ครับ นี่พัดลมแอร์ครับเบิ้งเดียว ลมแรงครับลมแรง นี่ในการต่อสายแบบใส่งานแบบง่ายๆ กะเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าผู้ใดอยากใส่สวิตช์ก็ใส่ได้เลยนะครับเด้อสิปรับเบอร์1เบอร์2เบอร์3คือผมว่านั่นในช่วงแรกครับ เนี่ยง่ายๆครับ เนี่ยซื้อมาแค่ราคาไม่กี่บาทครับผม แต่ว่าเวลาขายเขาขายได้เป็นพันนะ อย่างน้อย500 700-800ถึงพันนะครับ ไปเบิงในถนนเสือปลาครับเขาขาย อันนี้น้อยนะครับเขาขาย1,000พุ่นนะ เขาบอกว่าเขาต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้วซึ่งบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย เขาต่อด้วยสายไฟเขาก็ขายได้เป็นพันแหละครับพี่น้อง แต่ตอนนี้หาเองครับเขาโละไปหาซื้อตามพ่อค้าของห้างของเก่าครับเขารับได้ราคาเหมาครับมันสิได้ถือ เขาก็ขอซื้อเข้ามา ผมซื้อมาได้3 ตัวนะครับ3 ตัวมันดีครับเหมือนตัวเก่าครับ ตัวเก่าดีตัวอยู่บ้านนี่ตัวอยู่ใหญ่กว่านี้ครับยาวดีครับมันอยู่ในแอร์รุ่นเก่าครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ในมหาลัยเขาสิโละ นะครับ ไปประมูลเอานะครับ เขาสิไปขาย คันไปซื้อหม่องร้านขายของห้าง รับซื้อของห้างพู้นอยู่แถวเขืองในครับ เขาก็สิขายแพงขึ้นครับ เขารับมา 300 จั่งซี้ เขาก็สิขาย 400-500 แล้วก็มาปรับ รับไปอีกก็สิเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกครับ ส่งเมืองหลวงครับพุ้น เข้าถนนเสือป่าพุ้นล่ะพี่น้อง ไปหาซื้อเอาครับพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ